สวัสดีครับ ผมชื่อนายวีระศักดิ์ โมราสิดครับ รหัสนักศึกษา 60512027 ครับ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอการเขียน แบบนะครับ การซิมชิ้นส่วน miniproject ของผมนะครับ โอเค เริ่มมาเลยครับ เปิดชิ้นส่วน miniproject ขึ้นมานะครับ นี่ครับ แล้วก็ เลือกที่ Simulation นะครับ New Study ครับ เป็น Static นะครับ แล้วก็โอเคครับผม แล้วก็จะขึ้นให้เรา ใส่ Material นะครับ วัสดุ ก็เลือก ที่มีทั้งสีแดงและสีน้ำเงินนะครับ ค่า value ต่างๆครับผม เลือกเป็น Alloy Steel นะครับ Apply โอเค จะได้ เนื้อผิวเป็น แบบนี้นะครับ ต่อไป เป็นโหลดนะครับ ผมจะใส่แรงข้างในนี้นะครับ เพื่อจะทดสอบว่ามันยืด มากน้อยเพียงใดครับ เป็น 5 นิวตันครับ โอเค แล้วก็ แมสนะครับ ก็กลางๆนะครับ ความละเอียดของวัสดุครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ดันเลยครับ เดี๋ยวผมจะเลือก ฟิกก่อนนะครับ เลือกฟิกครับผม โอเค แล้วก็รันใหม่อีกทีครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เกิดแรงที่จุดไหนแล้วก็ เกิดระยะยืดที่จุดไหนก็จะบอกนะครับ มีทั้งความเค้น แล้วก็ระยะยืดหดนะครับ ความเครียด นี่นะครับ ความเครียด ของชิ้นงานนะครับ สีแดง สีเขียว สีน้ำเงินก็จะบอกตามสเกลนี้เลยครับ ความเครียดเท่าไหร่ก็ จะบอกอยู่ที่สเกลนะครับ และเราสามารถตั้งค่าได้นะครับ เป็นให้โชว์ ค่าที่ มากน้อยนะครับ นี่ครับ min max นะครับของวัสดุ นี่ครับ แล้วเราสามารถดู ภายในได้นะครับ ของชิ้นงาน ว่าชิ้นงานภายใน มีสีมีความเค้นอย่างไรครับ นี่ครับ ก็ สามารถเลื่อนได้นะครับก็ประมาณนี้ครับผม แล้วเราก็สามารถ พลอตเป็นกราฟได้เหมือนกันนะครับ โดยที่ เราเลือกจุดนะครับ จุดที่เราจะพลอตกราฟนะครับ นี่นะครับ จุดไหนมั่งเราก็เลือกเลยครับแล้วก็เลื่อนมาด้านล่างแล้วกดที่กราฟครับ ก็จะโชว์กราฟให้เรานะครับ จุดต่างๆที่เรา เลือกไว้นะครับผม ครับประมาณนี้ครับสำหรับกราฟ และเรายังสามารถ ให้ ชิ้นส่วนของเราเคลื่อนที่ได้นะครับ ว่าจะดู การเคลื่อนที่นะครับ ระยะยืด หดนะครับ และก็สามารถเพิ่มเฟรมได้ครับ ก็รันมาอีกที เฟรมก็ ภาพก็จะละเอียดขึ้นนะครับ smooth ขึ้น นี่ครับ ก็ กดหยุด ประมาณนี้นะครับ หรือเราไม่อยากให้มันโชว์การยืดนะครับก็นี่ครับ กด เล่นอีกทีครับ ก็ได้เหมือนกันครับ นี่ครับ เราจะดูสี ของชิ้นงานนะครับว่าระยะยืดหดประมาณเท่าไหร่ สามารถบอกได้นะครับจุดไหนมากจุดไหนน้อยนะครับ แล้วก็สามารถ ตั้งค่านะครับ setting เป็น โชว์ เนื้อชิ้นงานนะครับความละเอียดของเนื้อชิ้นงาน ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับการ simulation ชิ้นส่วนก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ